ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ว่าที่ร้อยตรีประเสริฐ ปวงละคร รองนายกเทศมนตรีนครแม่สอด เป็นประธานในการเปิดการแข่งขันกีฬาเปตอง ประเพณีลอยกระทงคัพ ประจำปี 2556 เพื่อสืบสานงานประเพณี กีฬา และวัฒนธรรม มีนายสมควรพรหมมา นายไพฑูรย์สมัครบุตร อดีตประธานชมรมเปตองแม่สอด ร่วมเป็นเกียรติในพิธีเปิด พร้อมด้วยสมาชิกชมรมเปตองอำเภอแม่สอด และอำเภอใกล้เคียง เข้าร่วมการแข่งขัน ที่สนามกีฬาเปตองชั่วคราว โรงเรียนเทศบาลวัดมณีไพศาล เทศบาลนครแม่สอด อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก ว่าที่ร้อยตรีประเสริฐ ปวงละคร รองนายกเทศมนตรีนครแม่สอด ในฐานะประธานชมรมเปตองแม่สอดกล่าวว่า กีฬาเปตองของอำเภอแม่สอด ได้จัดให้มีการแข่งขันเป็นประจำในทุกๆช่วงของกิจกรรม และวันสำคัญของไทย เพื่อสนับสนุนส่งเสริมนักกีฬาเปตองให้มีศักยภาพ มีความพร้อมในการแข่งขัน ซึ่งทางชมรมเปตองอำเภอแม่สอด ได้จัดให้มีการแข่งขันเปตองประเพณีลอยกระทงคัพขึ้น ก็เพื่อเป็นการสืบสานขนบธรรมเนียม ประเพณีลอยกระทงของไทย ให้คงอยู่สืบไป อีกทั้งยังเป็นการน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จย่า ที่พระองค์ทรงเผยแพร่กีฬาเปตองในประเทศไทย รวมไปถึงให้นักเรียน นิสิต นักศึกษา ประชาชน ได้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ โดยหันมาเล่นกีฬาเปตอง ตลอดจนหลีกเลี่ยงเกี่ยวกับยาเสพติดทั้งหลาย พร้อมกับเป็นการสนับสนุน เผยแพร่กีฬาเปตอง ให้เป็นที่รู้จักของกฎ กติกามารยาท ตามมาตรฐานสากล และยังเป็นการพัฒนาฝีมือของนักกีฬา ให้เทียบเท่ากับนักกีฬาตัวแทนของจังหวัดตาก เขต ภาค ไปจนถึงระดับประเทศต่อไป